กรณีของของอุ้มมันเป็นประเด็นที่ร้อนแรงไปเลยโก้ว่าอุ้มเขาก็เขาก็มีความจำเป็นในมุมของเขาอะนะแล้วก็ขณะเดียวกันอ่ามันก็มีกระแสที่ที่ค่อนข้างจะคอมเมนต์กับเขาโก้มองอย่างนี้ยังไงในวิถีของฟุตบอลอาชีพอะแล้วเขาก็ต้องกลับไปมาต้องกักตัวสองสัปดาห์หรืออะไรทำนองนี้
มันแล้วแต่บุคคล แล้วแต่บุคคล นะ ก็ ในเมื่อเขาตัดสินใจอย่างนั้นก็ต้องยอมรับ เนาะ ถูกไหมครับ เพราะว่าทีมชาติไทยเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีขอไปเล่นได้นะ
อืม
ถูกไหม วันนี้วันนี้เนี่ยอุ้มไม่ได้ขอกลับไปเล่นทีมชาตินะวันนี้ทีมชาติเขาเชิญเขาเรียก แต่ด้วยอาจจะติดเพราะว่าเรื่องของการเดินทางโควิดเพราะว่าตอนนี้ ญี่ปุ่นเองเขาบล็อกประเทศปิดประเทศเขาห้ามคนที่อยู่ในเจ็ดประเทศเข้าด้วยซ้ำไปแต่นั้นมันเป็นช่วงที่แบบว่าอุ้มคงต้องได้มีผู้ใหญ่ได้คุยแล้วล่ะว่าว่าว่าคงต้องตัดสินใจยังไงเพราะว่าอุ้มคงไม่ตัดสินใจคนเดียวหรอกมันคงต้องแบบว่าดู มันต้องถามหลายคนอ่ะว่าเอ้ยถ้ามา
อืม
ประเทศได้ไหมญี่ปุ่นเข้าได้ไหมมีผลกระทบกับนั้นไหมเพราะว่าเขาต้องไปสู้กับ กลับไปเนี่ยเขาต้องไปแข่งกับสิบเอ็ดตัวแรกอีกนะหรือใครอีกนะใช่ไหม ถูกไหม แต่แต่แต่ไม่รู้อะแต่แต่ผมผมคิดว่าอาจจะทำไมเจเจ็บแล้วมา ทำไมอุ้มอ่า อ่ามาไม่ได้หรือยังไงฉะนั้นเราจะไปบอกว่าทำไมเจเจเจ็บแล้วอยากมาเจอาจจะมีความรู้สึกว่า ผมก็อยากติดทีมชาติ ใช่ไหม ผมเจ็บผมก็ไปนั่งดูก็ได้ถ้าไม่ให้ผมลง ใช่ไหม ถูกไหมแต่ถ้าแต่ถ้าเจ็บแล้วเนี่ยมาเล่นได้หรือเปล่าอันนี้คนก็จะคาดหวังอีกคิดว่าการมาทีมชาติ
อ่า
มันเป็นเกียรติอยู่แล้ว ส่วนเงื่อนไขที่ที่มาไม่ได้เพราะอะไรเนี่ยผมคิดว่า อุ้มเขาคงมีที่ปรึกษาอยู่แล้วนะครับ
ถ้าคุณยังเป็นโค้ชทีมชาติไทยการไม่มีธีราทรเสียหายกับทีมชาติไทยขนาดไหน
ผมอยากได้นักเตะที่ดีที่สุดแล้ววันนี้แบ็กไซด์ที่ดีที่สุดคือใครล่ะแต่ถ้ามาไม่ได้จริง เราก็ต้องเลือก คนที่พร้อมเพราะวันนี้มีตั้งห้าคนนะต้องเตรียมไว้ตำแหน่งละสองคนจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าโค้ชทีมชาติทุกคนอยากได้นักเตะที่ดีที่สุดแต่ถ้าไม่มีไม่ไม่มีไม่ครบหรือมีไม่ได้จริง มันไม่ใช่แค่คนเดียวไงเพราะทีมชาติมันไม่ใช่คนคนเดียวไง วันนี้ทีมชาติเราเราเราไม่ได้มีคนเดียวเรามีนักเตะเก่งๆหลายๆคนแต่เป็นโอกาสดีสำหรับคนอื่นนะ ที่จะได้โชว์นะ
ครับ
เมื่อวันหนึ่งเนี่ยอุ้มมาได้ นะก็เรียกกลับมาใหม่ นะก็เมื่อเมื่อกลับมา ก็เพราะอุ้มยังเล่นได้อีกหลายปีอ่ะถูกไหม แต่วันนี้เนี่ยผมว่าเป็นโอกาสดีสำหรับเด็กวัยรุ่นหน้าใหม่นะ จะได้มีโอกาสได้โชว์ แต่เราก็จะได้ไม่ยึดติดกับ แต่บางคนกับใครบางคนการสร้างวีรบุรุษ อาจจะเป็นไปได้
ครับ